ขอเสียงอีกสักรอบได้ไหมครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก กันยาพิเศษอยู่หนึ่งอย่างนะครับ Happy birthday to you วันนี้วันเกิดพี่ชายผมครับพี่ป๊อปเลย เรียนเชิญพี่ป๊อปเลยนะครับผม Happy birthday Happy birthday อีกรอบ Happy birthday to you Happy birthday to birthday Happy birthday to you ขอบคุณครับอ่ะให้พี่ป๊อปกล่าวอะไรสักหน่อยนะ
ก่อนอื่นต้องขอ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ยังยังสั้นไปสั้นไป
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมงานวันเกิดวันนี้นะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ฮะ มา
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อ๋อคอนเสิร์ตออฟครับผมตอนแรกว่าจะนึกว่าจะเชิญมาเยอะกว่านี้พอดีวันนี้เป็นวันพุธพรุ่งนี้เขาทำงานมาไม่ไหวเออ
ครับ ครับ เออเอา
ก็เลยไป ไป ไปเซ็นมา เซ็นเสื้อมาของออฟสเตทฟัสสองตัวเพื่อจะมาแจก เอฟ ซี วันนี้ แต่ว่า มาเยอะไปมีเสื้อสองตัวเรายืม ยืมมีดแม่ครัวไหมแบบสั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 บฮะ โอเค น้องออฟแจกแจกไง
เมื่อกี้สิบ สิบหกนาฬิกาได้ข่าวว่าอกหักทั้งประเทศนะฮะหมายเลขอะไรที่ออกไปฮะ แปดสิบสาม โต๊ะมันเต็มไหมเนี่ย <laughs> จะแจกยังไงดีอ่ะ แปดสามกับอะไรนะฮะ
ห้าเจ็ด
อ่ะห้าสิบเจ็ด ไม่มีนะฮะ ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้นะฮะมันต้องดึกแล้วแหละ
เดี๋ยวหัวแตกกันนะ
สิบหกไป สิบหกครับ สิบเจ็ด
เอาเอาเลขอะไรเอาเลขอะไร
อะไร
เอางี้ผมขอพิเศษหนึ่งตัว ขอพิเศษของผมหนึ่งตัว ผมแจกในวันนี้วันที่สิบหก วันเกิดผมผมแจกสามสิบ อายุผมเลย สามสิบโต๊ะไหนครับ
สามสิบยกโต๊ะขึ้นหน่อยครับผมยกโต๊ะหน่อยฮะ ยกยกยกมือยกมือ สามสิบอยู่ไสเดี๋ยวนี้ เออนั่น
สามสิบไม่มีเดี๋ยวเราแจกบ่อยนะครับผม ใส่ล่ะ เดี๋ยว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  ใส่โต๊ะมันแค่วะสี่สิบเจ็ดคนตัวนั้นนะ เดี๋ยวเอาเบอร์โต๊ะมานะครับผมเบอร์โต๊ะมีเลขสามศูนย์แล้วก็เลข เอาวันเกิดออฟดีกว่าเอาวันเกิดออฟ
สองสามสองสาม
ยี่สิบสามกับสามศูนย์นะครับผมเดี๋ยวติดต่อรับที่ด้านข้างนะครับผม
ขอบคุณครับหมดร้องแล้วหรอหมดหมดแล้ว
หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเปิดตัวมีเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้
ครับ
รอเล่น <laughs> โอเค เอาเค้กวันเก
โอ
ิด
้
โอ้
อยู่ได้แล้ว เพราะเจ็บหนักมากวันนี้ ถึงโคราชประมาณบ่ายสี่โมง
ครับ
เลขออกอยากวนรถกลับเลยบอกพี่เข้มพี่เข้มกลับรถด่วนเลย อกหักทั้งรถวันนี้ เดี๋ยวเรามีความสุขต่อครับผมจากนักร้อง คู่จิ้นอีกหนึ่งคู่นะครับผมมา
สำหรับออฟวันนี้ขอบคุณครับ